แม่ก้าน ตอนนี้ก็เต้ยลาแล้วนะครับ วันนี้เล่นอยู่ที่บ้านเป็ด จังหวัดนางเอกสาวนางเอกรวยสาวไปไหนจ้ะ
เฮ้ยอีห่า
เอา
เฮ็ดเสียกูขาดกูต้องกลับบ้านดาวไปเฮ็ดบ่
ให้มีให้ถามแหน่มีแบบมีงานบ่นี่เหรอ
แล้วละตัว
เฮ้ยเวียกงานแหละก็มูเนาะก็ใบให้
นั่นน่ะสุดนั่นน่ะ
ไม่ใช่ความผิดฉันปะ เธอเป็นคนใช้ฉันปะ
ให้รู้ซื่อๆเขารู้ว่าขาดเบิดมึงไปดึงตึงออกมันจะรู้ได้ไงได้หยังเขารู้ว่าหลุดจะคนมึงหลุดเทียเดียวมันมีฝ่าวเฮ็ดอิหยังก็หรอกก็เดียวเขาหลุดค่อยๆขึ้น
มันบ่แม่น มันบ่แม่นความผิดฉัน
จะบ้านสิบออกจะว่าสองผ่า
มันไม่ใช่ความผิดฉัน นอนมานี่หน่อย นอนมานี่ เร็ว ไปใส่วิกก่อน
โอเค เดี๋ยวใส่วิกก่อน
ไปเร็วๆ ไปใส่วิกก่อนเร็วๆ นี่
แล้วแต่ท่านค่ะ
ฟ้าเต็นใหญ่มันรอ ฮะ หัวขึ้นหรือหัวลง
ปิดคืนแล้วเนาะ
เวียนเตีย โบแตนสาวดาวยั่ว
สวัสดีค่ะ Morning teacher
ตะออนเสือใน
ใส่
เนี่ยต้องไผ่
สวัสดีเมียค่ะ ทักทายยามเช้าค่ะ
Morning ค่ะ morning
Morning ค่ะ FC
วันนี้แต่งหน้าแต่งหน้าโทนอะไร แต่งหน้าสไตล์
เหมือนสไตล์สไตล์โบเตนฮะ
สไตล์วันสไตล์พุ่ง
สไตล์พุ่งค่ะ พุ่งไซเมนค่ะ
วันนี้แต่งตัวชิวๆ
แต่งตัวแบบไทยบ้านไทยบ้านนะจ๊ะโอ้ผู้ใดโทรมาบาด
เต้นในเบื้องหนึ่งแมท
ฮะ
เต้นในเบื้องแบบหนึ่งแมทแต่แบบล่ำเพื่อนไหม
เดี๋ยวจะเฝ้านี่แขกโทรมา
เอาสัน
พออ้อยอยู่ที่แม่พ่อพอฮัลโหลจ้าฮัลโหลเอาอย่าเพิ่งไปใส่ มาเอาเยอะนะ
สโนว์เบลเสร็จหรือยัง
นอกคือเต็นท์
กูว่าแล้วกูบ่เห็นไปอั่นเต้ยลามึงขึ้นบ่มึงไปกินอยู่ไส
แล้วเราตัวแม่พยาใจแล้วหอนเฮียนเหรอตัวหอนแล้วตัวเฮียนพยาใจ ลาเอ้ยอยู่ใส่เนาะ พยาใจหอนเฮียนคักคัก
สร้างสิบาบ่
ฮะ
ไปหาสิบาบ่
มึงไปถือถือถ่ายให้กูแหน่เดี๋ยวกูถือเอง
มานั่งขึ้นรถบ่
เออ ไปถ่ายแหมถ่ายกูอยู่
เสร็จแล้วเหรอยายบานลืมเก็บของนะเนี่ย เก็บเต็นท์นะเนี่ย แนะนำไปขึ้นรถเลย ไปเปิดรถ
วันนี้คนเยอะมาก คนประมาณหนึ่งแสนแปดหมื่นคน ดูจากสภาพขยะ ดูจากสภาพขยะพี่น้อง ก็รู้แล้วว่า ขอทางหน่อยค่ะ ตังค์พี่โบหายหมื่นหนึ่งอ๋อตอนนี้ตัวแล้ว
เขาเอาไป
น้องแคนดี้
สวัสดีค่ะ
มีเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ
มันบอกออกสื่อได้อยู่บ่เรื่องเก่า มีกับมีเงินหายนี่แหละในวง
พูดได้
กระเป๋าเงินพี่โบ้หาย ไม่รู้ว่าใครเอา ไม่รู้ว่าคนนอกหรือคนใน แต่ถ้าฮอนใจว่าจะเป็นคนนอก
เพราะว่า อ๋อตอนนี้ตัว
มีหายหายเยอะ
เบิดเลยติ เบิดกระเป๋าเลยติ
ไม่ไม่ไม่หมด แต่ว่ามันหายแต่กระเป๋าเงินคือในนั้นมันก็เยอะ
อ๋อ
รอก่อนเด้อ
เออ มันอยู่เต็นท์แรกด้วยล่ะโอ้ยต้องมือห่าง
เอาว่าไงพี่แบงค์ เอาไง คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ
โอ้โหเสียดายเงินนะสิ
มันไม่ใช่น้อยๆเนาะกว่าจะหาได้เนาะ
ตั้งหมื่นห้านะ กว่าเราจะลำ
หมื่นห้าพันหรือหมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าพันนะ ไม่ใช่หมื่นห้าร้อยห้าพันกว่าด้วย
หรอ
กว่าเราจะลำได้ต้องเหน็ดเหนื่อยนะ
ฮะ
สงสารจังนี่แหละ วันนี้ก็เป็นบังเอิญด้วยรถรถเราไม่ได้จอดขวางด้วย
เอา นางยังไม่มาเหรอ หน้าไปโดนอะไรมา
ฮะ
หน้าไปโดนอะไรมา
โดนผู้ชายรัก
รักอะไร
รักจูบแก้ม
ถึงว่าแหละแก้มแดงเชียว
หน้า แดงเลยหน้าดำ
จะไปไหนไปล้างหน้าใช่ไหมนี่
จะไปอาบน้ำ
ที่
จริง
จริงปะ
จริง ตามมาสิ
ไม่ได้หูฝาดใช่ไหม
กำลังจะไปเนี่ย
โอเค โอ้ยสงสารพี่โบโจงนางเอกเกสุภัตรา พี่กอไก่
เตยลาแล้วพี่น้องสอดแจ้งแล้วสอดแจ้งแล้ว อยากนอนแล้ว
น้องกอกอเห็นพี่เปาไหมเนี่ยพี่เปาอยู่ไหนอะ
กินอะไรวะทำไมมันไม่ดีมันรู้
โรงแรมกินข้าวกับหยัง
เพิ่นค่อยบอก
กับ ปลาแห้ง
ต้มปลา
เอาอัน
อะไร
ใจรถมาเอฟมันรออยู่
ไป
นี่ก็ค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักหาอั่งเปาเด้อค่ะพงษ์ดนัยสุขหนองโป่งค่ะ
ป๊าดหน้าแม่หน่อยไหม
ใช่ ชื่อเฟซ
ค่ะ รับรอง
สวยแน่นอน
เนียนใสไร้สิวฝ้า
อุ้ยแต่ว่าจิจางมันกล่องกล่องมันแหล่เนาะแต่ว่าหนาเราสวยเนาะ
ใช่
กล่องชินจัง
เออเดี๋ยวค่อยไปปรับแสงเอา
นี่นี่ ดูเลย
อืมกล่องชินจังอะสวย
เออเออนี่กล้องอันนี้สวยเออกล้องอันนี้สวย นี่นี่กล้องอันนี้สวย
ของชินจังสวยเบิ่งในคลิป
เออเออโอเคให้แม่หนุ่ยแล้วกินขอซะ
ค่ะ
ครับ
ไปละ
โอ้ยมากินผู้เฒ่าต้มปลา
ไปละ ช่องเดียวกันแต่ว่าคนละมุม วันนี้เราจะเดินทางต่อแล้วนะครับ ผมเดินมื้อนี้เดินทางต่อมื้อนี้สิไปบ้านอั่งเปานะครับ จะไปให้คุณยายเจิมรถให้นะครับ
จ้าอุ๊ยวันนี้แต่งหน้า
ให้อีแม่เจิมรถให้เด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่ซื้อรถมายังบ่ทันได้เมื่อบ้านนะจ๊ะครั้งแรกที่กลับบ้านนะครับ ครั้งแรกที่กลับบ้านโดยที่จะไปให้คุณยายชมรถคันใหม่ของอั่งเปานะครับ มาเบิ่งว่ายายสิเป็นจะยายสิแบบมีความรู้สึกแบบใดที่ อ่าเห็นรถคันใหม่ของอั่งเปานะครับ วันนี้ก็จะพาไปเจิมพาคุณยายไปเจิมรถเพราะว่าแม่สิพาให้คุณยายมาเจิมรถเจ้าของนะครับ คลิปนี้ก็ไปสำนีแล้วพี่น้องไปพ้อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเมลัสแคร์ครีม สามารถสั่งได้ที่เบอร์ 0919948118 นะครับ ย้ำ 0919948118 นะครับ add ไลน์มาได้นะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ